ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Care 3RD ปปช.จังหวัดสุโขทัยพร้อมชมรมสตรองจิตพอเพียงลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงการสร้างถนนที่อำเภอศรีนครนายปรีชายาศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดสุโขทัยพร้อมเจ้าหน้าที่ปปช.และคณะชมรมสตรองจิตพอเพียงจังหวัดสุโขทัยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนเลียบคลองมะพลับจากกรณีมีเครือข่ายร้องเรียนถึงมาตรฐานการก่อสร้างโดยทั้งนี้ทางสำนักงานปปช.ได้ทำหนังสือถึงทางเทศบาลศรีนครเพื่อขอใช้ห้องประชุมของสำนักงานเทศบาลตำบลศรีนครอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยเพื่อร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารเทศบาลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างที่รับผิดชอบเรื่องการก่อสร้างถนนของทางเทศบาลเพื่อขอคำชี้แจงเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนโดยทางเทศบาลมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายกเทศมนตรีพร้อมคณะเทศมนตรีกองช่างก็ได้กล่าวชี้แจงโครงการการก่อสร้างถนนพร้อมวัตถุประสงค์และได้ตอบคำถามข้อร้องเรียนของเครือข่ายประชาชนให้กับทางคณะทำงานของปปช.อันหนึ่งทางคณะทำงานของสตรองจิตพอเพียงก็ได้ให้ข้อสังเกตซักถามพร้อมคำแนะนำเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างถนนด้วยพร้อมกันนี้ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลก็ได้พาลงพื้นที่จริงดูการก่อสร้างถนนเลียบคลองมะพลับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลจุดดังกล่าวด้วย
มีผู้ปฏิบัติธรรมมา แต่วันนี้เราจะมาในนามของชมรมแล้วก็มาฟังเรามีเครือข่ายทุกเลยนะครับ ที่จะแจ้งเบาะแสในการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแมก
Audio Jungle.